เมื่อขุยอันห่างหายจากคูบอนเป็นเวลานานพอสมควรนะทุกคน แก๊งคูบอนจึงวางแผนกันนะครับ ว่าอยากจะกินล็อบสเตอร์และช็อกโกแลต เลยอยากจะให้ขุยอันนำมาให้กินหน่อยที่คูบอน และในไลน์นี้เองแม่ทัพชาลีก็เข้ามา ซี ซี ที วี ขุยอันจึงมองว่าพวกคุณทำกันเป็นขบวนการ มีพี่แน็กเป็นหัวหน้าขบวนการใช่ไหม
เอ้ยมาแล้ว มาแล้ว
เอ้ย
เดี๋ยว
มาแล้ว
หิวช็อกโกแลตโอ้ย โอ้ย
We need lobster
อืมวีนี้ล็อบเตอร์
lobster
ลบ
โอ้ยหิวข้าว I'm hungry โอ้ไม่ไหวแล้ว โอ้ย
รีบมาจับกันหน่อย
อะ
ทำไร เดี๋ยว
จับอะไรนะ
อ่ะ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 อืมอืมอืม
อืม
ทำไมวันนี้เขาแก้มแดงจัง
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่าเราต้องร้องเพลงนั้นหรือเปล่า
รีบมาจับกันหน่อย ไปดิ
อ๋อรีบมาจัดการหน่อยอ๋อโอเคขอบคุณครับเพื่อน
รีวิว
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่ะอ่ะ
ๆรีบมาจัดการหน่อยโอเคฮะ ครับพี่ว่า
วันนี้วันนี้เขาใส่ชุดนักศึกษา
พี่ว่าเราน่าจะโดนเข้าห้องปกครองแน่ว่ะ
You are boss in my room.
เขาบอกว่างูสิงกับพะโลง
ครับใช่ ครับ
You are boss in my room.
ฮะ
อ่ะเย่เย่มา my home
มาเร็ว
yeah yeah
อืม
my room my room
My room, my room.
เย่เย่
my room อ่า เขานักชุดนักศึกษาเราพูดไงอะ
อ่า university form
แล้วก็ university form
uniform
谁？
uniform อืม
uniform
谁？
สวยสวย
สวยมาก
no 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 no
ๆคุยอันนะบอกบอกออฟเลยอย่าซีเล่ง
我亚西林，
เดี๋ยวซูลิง
廖苏林，
สลิงแตก
斯林格。
เย่
อืม ดาวมหาลัย
อ่า
ดาว university
อ่า
ใช่
คุยอันคุณเรียนอ่า
Star University
university ไหน
อืม
ที่ไหน
ยูยู
university
เออไม่รู้
อ้าว
โอเค
แสดงว่าใส่ใส่
ไม่เป็นไร
ชุดมั่ว
Music team.
อื
You you
ม
เอ่อ music team.
อ่า music team ใช่ใช่
Music team yeah Music team
ใช่
ครูครูบอล university
<laughs> ใช่ ได้ค่ะ University
ทำไมวันนี้มันดูเสียงเสียงยังไงไม่รู้
เนี่ยมันเสียงมันเสียงตรงที่ว่ามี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 หัวหน้า
ดูช้ำช้ำ
แผนกมายืนคุมประพฤติอยู่ในห้องไหนสักห้องหนึ่ง เพื่อนเพื่อนบอกว่าอยู่ห้องห้องห้องคุณขุย
อืม
เก่งมากตอนนี้ ไม่กล้าเล่นอะไรเลย
คำว่าขุยนะ พวกเราก็คุย
ใช่
วี อาร์
เพิ่ม
ขุยขน
อ่า yeah อ่า ขุยอัน
อ๋อ
we of need a ป๊อกโกแลต
อืม กับ and lobster now
lobster more lobster
I I'm hungry หิวมากเลย ขอหน่อย
เพื่อนเพื่อนตอนนี้แควนคิดว่าอันนี้พี่เนี่ยคือหัวหน้าการขบวน
หัวหน้าการขบวนหัวหน้าขบวนการ
ใช่ไหม
อ๋อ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 
ใช่ป่ะ
คือหัวหน้าการขบวนใช่ไหม
no
อ่า
เขาพูดอะไรอ่ะไม่ได้ยินเลย
Together one team. Three people one team.
อ่าขบวนการอ๋อหัวหน้าการปล้นโอเค
<laughs>
อ่าโอเคครับหัวหน้าแก๊งปล้น
Yes.
yeah อ่า we อ่า we อ่า robber ช็อกโกแลต
Boom, chocolate. Okay.
ใช่
Next time. Buy for you are two people.
เย่ lobster lobster
Lobster
เย่ ออฟออฟ
Three people.
ออฟหัวหน้าแผนกอยู่ห้องห้องห้อง ห้อง
Buy for you are three people.
ออฟหัวหน้าแผนกอยู่ห้องเขานะออฟมึงระวังอะไรดีๆนะมึงระวังนะ
อุ้ยมาแล้ว
Now. Hey, C C T V in my room ล่ะเข้าใจจริงๆ
เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยมี ซี ซี ที วี in my room
ใช่ You are both C C T V in my room เข้าใจแล้วตอนนี้
เนี่ยเขาบอกว่าบอสบอสบอสเราอยู่ห้องเขาอะ
อืมกลัวไหม
No
กลัว
ไม่กลัว
กลัว
มี black room
กลัว ไม่กลัว
กลัว
ไม่กลัวกลัว
back back room back room is a detention room
Little room จริง
yeah yeah
โอเค อืมไม่กลัว
ฉันกับฉันกับออฟเข้าไปบ่อยมาก
<laughs>
นะได้ไหมอ่า eat lobster and chocolate
ได้
โอเค
โอเค
อุ้ยพี่ก้าวได้กินแล้วพี่ก้าว
ได้กินแล้ว ได้แต่ว่าตอนนี้เหงื่อตกนะคะก็คือกลัว
เราเรียกปล้นนี่ภาษาอังกฤษอะไรแล้วนะ
Store robber หรือเปล่าใช่ไหม
Store
yeah
robber อยู่พี่ขุยอัน
อืม
we we อ่าปล้นปล้น
ปล้นคนรวย
ปล้นปล้น
we อ่า thief thief rob
ทิปลบ
robber rob rob you rob chocolate and lobster
No love me, just love chocolate
yeah yeah we we love
and a lot.
chocolate and lobster
ใช่ you are love
อะไรมึงพูดอะไร
love it.
อื
ป่วนฉัน
ม
ปล้น
เพื่อนๆเข้าใจไหมคะวันนี้ just ป่วนฉันวันนี้มาป่วนฉัน
ใช่
We we are ปล้นปล้น you อ่าปล้นคนรวย you เป็นคนรวย you you rich you rich
ใช่ you are two people born team
อ่า มี and
and C L คือหัวหน้ากันขบวน
มีมี and น้องออฟอ่า homeless
I'm homeless yeah
มี homeless
I'm homeless ไม่มีตังค์ no no money
ไม่มีตังพี่เนี้ยไม่มีให้ตัง
พี่พี่พี่เน้นให้แต่ว่าใช้หมดแล้ว
now I'm hungry
<laughs> 快หมดแล้วเหมือนกันหมดแล้ว
โอ้ไม่เป็นไร
อุ้ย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 เขาใส่ชุดนักศึกษาเท่จริงเออสวยมากเลยวันนี้
ไม่เป็นไร โอเค ปนฉันจริงๆขอบคุณค่ะสวยมากจริงๆ
อืม no no no
ผิวขาวมาก
ขาวมากใช่
สวยมากน่ารักมาก
อืม ไอขาวกว่าขาวมากขาวมาก
<laughs> พี่เก้าอิ่มคุณ
ครับ
อืมน้องฟูพี่เก้าอิ่มคุณ
อะไรนะอิ่มอิ่มอะไรนะครับเมื่อน
อิ่มน้องอาฟู
อิ่มน้องออฟ
อืม because เพราะว่าน้องอาฟูสีผู้เหมือนกันแควนผิวขาวอิ่มใช่
อ๋อยิ้ม
อืม
อิ่มอิ่ม
อ่าโอเคฮะพี่กาวยิ้มน้องออฟอ๋อโอเคโอเค I know
อืม
คืออะไรคืออะไรคืออะไร
โอเค อ่าหมายถึงว่าพี่หัวเราะ
ว่าน้องอาฟูไม่เข้าใจ
เรา ยิ้มให้ออฟใช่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 ยิ้มให้ออฟ
อ๋อ
ยิ้มเท่ากับหัวเราะโอเค
อ๋อโอเคโอเคโอเค you สวย
อ่ะ
you สวยแต่ว่าบัตรเอ่อขอ give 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 me อ่า lobster and chocolate
โอเคเข้าใจแล้ว
ศูนย์ศูนย์
เก้าอ่า เก้าเก้านี้เก้านี้ช็อก
next time ล่ะ
นี่ได้ข้ามได้ข้าม
ช็อกโกแลตออฟออฟนี่ล็อบเตอร์
ผม need lobster หรือว่าพี่ need lobster
อ่าพี่นี่ช็อกโกแลต
เอาเท่าไหร่มาเอาเท่าไหร่กินเท่าไหร่อ่ะ
อืมพอบอกเท่าไหร่นี้ตอบยากเลย
อ่า อ่า up to you
Up to me. Okay. One people one.
yeah
โอเค
ครับ
วัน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 
Okay. D.
โอเค thank you
วัน
Thank you.
อืม I am homeless อ่า congratulation แล้ววันนี้ today
Congratulations.
<laughs>
เพื่อนเพื่อน expensive ไหม expensive อ๋อใช่ไหม
อ่ะ
ไม่เป็นไรอืมขุยอันขุยอันบนบนพี่เนี่ย เอฟ ซี
ได้ได้
ไม่เป็นไร
ได้เลย
ขุยอันไปบนพี่เนี่ย เอฟ ซี ไม่เป็นไร
ได้เลย
Wait me ค่ะ
ได้ได้
ขุยอันบน finish by for you are two people อ่ะ
โอเค
อ่า wait me wait me ค่ะ
ผมว่าเขาเขาเขาปล้นเขาเขาเอากุ้ง lobster เป็นของเล่นมา
อ่ะ พี่เปีย พี่เปีย two people บนฉันพี่เปีย
no
บนฉันพี่เปีย
no no อ่า
อ่ะ
No no อ่ากุ้ง lobster no no อ่า toy นะ
ไม่เอา กุ้ง
not toy not toy นะ ไม่ใช่ของเล่นนะ
อ่าไม่ใช่กุ้ง
อ่ากุ้ง
ทำไม
lobster real ของจริง not not toy โอเค
คน เอฟซีพี่เล็กเลยเนาะโอเค
โอเค อ่ะ
<laughs> this this เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง wait wait wait
Off eat my chocolate.
แป๊บนึง
Off eat you chocolate.
แป๊บ เดียว
No off. You say no have.
ค รับครับ
พี่เบ ล
No have say no have.
พี่เบลอยู่ห้องขุยอันเนาะ
พี่เปีย
ฮะ
พี่เบลอยู่ห้องขุยอัน
อืม
เวรแล้ว
พี่ว่าเรา
sorry sorry
ทำงานอีกทีเราน่าจะโดนเข้าห้องดำกันแล้วอะ
ไม่เป็นไรเพื่อกุ้ง lobster ชิ้นใหญ่
เออเออเออใช่ใช่ยอมได้ไม่เป็นไร
อืมไปจริงๆความไปจริงๆ no no go home no ล้อเล่น
no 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 แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
อืมอืม
wait wait wait
อืมอืมอืม
ทุกคนอยู่ห้องขุยอัน
พี่เปีย two people ปนฉันทำยังไงคุยจะละเพื่อนๆ I think two four people one team.
ผมโคตรเก่งเลยครับเพื่อน
พี่เนี่ยพี่เปียน้องออฟพี่เก้า one team. C L 科活活纳干可本
this this this
ๆใช่ใช่หัวหน้าการขบวน
对了，参加 Plan B。
this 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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง wait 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 อันนี้อัน นี้
I want to win，鹏鹏。I want to win 的你，丁丁。对了，
ต้องทำอะไรอ่ะ
丁丁丁。
อ๋อเปิดเป็นรูปเลย
เออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวนี่นี่อะไรว่าโฆษณาเนี่ยขึ้นมาทำไมเยอะแยะเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช้พรีเมียมเหรอ
Lobster 套来呀，鹏鹏能套来，套来，套
เออมันไม่ไม่ไม่ใช่
หนึ่ง
来当，
หนึ่งชิ้น
no
套来吧，
หนึ่งหนึ่งชิ้น
能清
หนึ่งชิ้นช็อกช็อกโกแลตหนึ่งชิ้น
，one 能清，
หนึ่งชิ้นใช่นี่ล็อบล็อบเตอร์
this this
送送 K，送 潘
one it one it
，one 送潘。
อ่าไม่ไม่รู้เหมือนกันเท่าไหร่ I I don't know I don't know how
I don't know
I don't know
送潘，one 送潘
ไม่รู้เหมือนกัน
，one people 送，OK，ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
เพื่อนเพื่อนสี่ส่งพันหนึ่งรถเธอส่งพัน วันสองพัน
อ่ะก็เอ่อขุยอันขุยอันเอ่อเอาล็อบสเตอร์มาเดี๋ยวพวกเราจะไปเก็บกุ้งฝอยให้
โอเค
โอเค
เช
I
กุ้งฝอย
งเชง
pay
กุ้งฝอยอ่ะ baby shrimp
baby จริง
baby ชิม อ่า
baby shrimp
I think วันนี้ I just no life เพื่อนๆ I go go to play กินข้าวค่ะตอนนี้บ่นฉันจริงๆเพื่อนๆพี่เนยไปไหนแล้วอ่ะ
ห้องดำแน่ออฟ ผมไม่กลัวหรอกผมมาอยากกินกุ้ง
Where
lobster
นะ
พี่เนย
ได้กินกุ้งก็ยอม
อยากกุ้ง lobster
พี่เนยไปไหนมาทำไม ซี ซี ที วี ไม่พูด
ทำไม ซี ซี ที วี ไม่พูด
<laughs> ไปไหน
<laughs>
ค่ะ
โอเค See you next time
โอเคโอเคไม่เป็นไร next time นะอืม
โอเค
see you next time
ยู
อืม
บ๊ายบาย
bye bye
bye เจอกัน
โอเคกุ้ง lobster not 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 toy นะ
ขอบคุณครับ
อืม no
กุ้ง lobster real ของจริง
อืม
โอเค
จริงๆครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะเจอกัน
<laughs>